จัดการอารมณ์ภายในไปหมดแล้ว แต่ทีนี้วิธีการลงมือทำที่จะมันเพิ่มความ Productive ให้กับเราได้จริงๆอะสรุปแล้วมันใช้อะไรแค่ไหนยังไงกันบ้าง มันเยอะเหลือเกิน แล้วจะจับอะไรมาใช้ตอนไหน เอาให้คุณเห็นภาพรวมแล้วจะได้หยิบยกเลือกไปใช้ได้ตรงกับความต้องการจริงๆ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องการลงมือทำแต่ขอเท้าความถึงการจัดการภายในก่อนนะ ว่าคุณควรจะต้องพักผ่อนให้เพียงพออย่างแรกนะคะ จัดการกับเรื่องความเครียดสะสมของคุณนะคะ เอาตัวเองออกไปโดนแดดสักนิดนึงจะดีมากนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วย เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่พวกนี้มันมีผลต่อความพร้อมในการเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้ในการเริ่มต้นลงมือทำในแต่ละวันเนี่ยแน่นอนว่าพื้นฐานเลย คุณจะต้องเข้าใจว่าการจัดการเวลามันไม่มีอยู่จริง หลายหนังสือพูดไว้อยู่แล้ว สิ่งที่เรากำลังจะทำคือจัดการ energy ของเรา เอา energy ที่เราพร้อมที่สุดดีที่สุดไปทำงานที่ควรค่าแก่ energy นั้น และเมื่อ energy drop ลง ก็จัดสรรงานที่มันเหมาะสมกับ energy ในแต่ละช่วงเวลา แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะมี high energy ตลอดเวลาคนความพร้อมที่จะทำงานยากๆตลอดทั้งวัน แม้เราจะพยายามกินกาแฟกินชาเขียวอัดเข้าไป เพื่อให้สมองมันกลับมา fresh ตลอดเวลานะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ โดยพื้นฐานธรรมชาติเนาะ เราก็ควรจะหยิบยกวางแผนออกแบบระบบให้เราทำงานยากๆซับซ้อนในตอนเช้า ซึ่งมันเป็นพื้นฐานมาตรฐานของเราอยู่แล้วเนี่ย เอาให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทฤษฎีของการเอ่อเอางานยากๆไว้ตอนเช้าเนี่ย บางคนก็อาจจะค้านว่า โอ้โห ทำไมเราต้องเปิดวันด้วยความหดหู่ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าบางทีเราคิดว่าเราอยากจะจัดงานงานยากๆตั้งแต่ตอนเช้าโดยที่ตื่นมาปุ๊บ งัวเงียตื่นจากที่นอนเราก็หยิบโทรศัพท์มาเช็คอีเมลเลย มาตอบแชทตอบข้อความที่มันค้างๆอยู่ เพราะเราอยากจะจัดการงานยากๆตั้งแต่เช้า อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือตื่นมาเนี่ยมันควรจะมีแก็ปมีช่วงเวลาว่างๆให้สมองเราจิตใจเราได้เคลียร์ได้จัดการได้ดื่มด่ำกับความ happy ในการมีชีวิตอยู่ตอนเช้าสักก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยแม้คุณจะงานยุ่งมากแค่ไหนก็คือการตื่นขึ้นมาปุ๊บเช็คงานเลย อันนี้ไม่ควรทำนะคะพอเราจัดการภารกิจส่วนตัวแล้วจนถึงเวลาเริ่มทำงาน ตรงนั้นอะจะเป็นเวลาตอนเช้าอะควรจะเป็นเวลาที่คุณ Deepwork แต่ถามว่าแล้วตื่นเช้ามาเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องทำงานอะไร เพราะหลายคนตื่นมาเริ่มทำงาน งานแรกที่เริ่มทำก็คือวางแผนว่าวันนี้จะต้องทำอะไร ซึ่งตรงนั้นอะถือว่าเราเสียโอกาสมากเลย เพราะการที่คุณจะมานั่งวางแผนตอนเช้าว่าวันนี้จะต้องทำอะไรเนี่ย คุณจะต้องนั่งนึกก่อนใช่ไหมคะ ว่าเมื่อวานเนี่ยทำอะไรค้างไว้ถึงไหน อะไรเสร็จหรือยังไม่เสร็จ ซึ่งมันไม่ Productive แน่นอน วิธีการที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือพอเมื่อวานอ่ะหรือสมมติพอวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าณวันนี้งานเราถึงจุดไหน พอเราปิดคอมปุ๊บเนี่ย มันควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะวางแผนว่าวันพรุ่งนี้เราควรจะทำอะไร วางแผนไว้ตั้งแต่เย็นวันนี้เลย หรือคืนวันนี้ที่คุณทำงานเสร็จ พรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง list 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 ออกมาแล้วพรุ่งนี้เราก็เอา list อันนั้นที่เราทำไว้แล้วนั่นแหละ เอามาทำงานได้เลย ซึ่งวิธีการทำอย่างเงี้ยมันจะลดความหลงลืม แล้วก็ลดเวลาในการคิดวางแผนลงด้วยนะคะ และทีเนี้ยเรารู้แล้วเรามี list แล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดยากที่สุด เวลาเราดู list อะเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรมันควรจะทำก่อนทำหลัง แต่โดยส่วนตัวจะแนะนำว่าถ้างานที่มันลงลึกโดยที่ไม่ต้องติดต่อกับผู้คนก่อนอะให้เอางานนั้นอะมาทำก่อน เพราะช่วงเช้าอะมันเป็นช่วงที่เรามีสมาธิแบบสมบูรณ์อะการที่เราได้ทำงานอะไรที่มันทำคนเดียวอะมันจะทำให้เราใช้ประโยชน์กับช่วงเวลานั้นอะได้ดีกว่า ทีนี้ในเรื่องของการเริ่มต้นว่างานไหนมันควรจะเป็นงานแรกอะมันก็จะเข้ามาเอี่ยวกับเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งการจัดลำดับความสำคัญมันก็จะเอี่ยวกับเรื่องการปฏิเสธงานที่ไม่จำเป็นต้องทำ อย่างเมื่อกี้บอกว่างานอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากๆมันเหนื่อยๆไม่อยากทำเลยอะเวลาเรามองเราก็จะรู้ใช่ไหม แต่ว่าถ้างานนั้นอ่ะมันเป็นงานที่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา ไม่ได้สนับสนุนให้ชีวิตของเราไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะไปอ่ะมันไม่ใช่งานที่ทำให้เราพัฒนาด้านวิชาชีพ ไม่ได้ทำให้มันเป็นผลงานของเรา ไม่ได้ทำให้ธุรกิจของเรามันคืบหน้าไปในเป้าหมาย เราจะต้องรู้จักตัดให้เป็น ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำงานยากๆก่อน แต่ยากงานยากๆนั้นน่ะ มันไม่จำเป็นต้องทำตั้งแต่แรก มันก็ไม่ควรจะต้องทำอยู่แล้ว หรือมันก็ควรจะทำในเวลาอื่น มันไม่ควรจะเอาเวลาที่ดีที่สุดของเราไปทำในงานที่มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตหรือเป้าหมายของเรา ทีนี้พอถึงขั้นตอนที่เราจะต้อง Deepwork เริ่มทำงานจริงๆอ่ะ แน่นอนว่าข้อจำกัดมันควรจะมีเรื่องเสียงเนาะ เสียงจะต้องเงียบ ความพะวง ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง คุณจะต้องตัดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีปกติแล้วเวลาจะนัดใครก็ไม่ควรจะนัดในช่วงเวลาที่คุณตั้งใจจะทำเป็น Deepwork ซึ่งก็คือช่วงเช้าสุดเช้าแรกเลยช่วงนี้เพราะมันจะทำให้คุณพะวง แล้วก็ขอเสริมเรื่องความรู้สึกนิดนึง เวลาเราจะต้องทำงานยากๆอ่ะบางทีมันจะมีความรู้สึกอึดอัดใจในก่อนที่จะเริ่มต้นงาน แต่โดยส่วนใหญ่อะถ้าลองสังเกตดีๆเราจะรู้ว่าความรู้สึกอึดอัดใจตอนก่อนจะทำกับตอนที่เริ่มทำไปแล้วอะตอนเริ่มทำไปแล้วอะมันจะไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากเท่าตอนแรก คือความรู้สึกที่เราเจอกับปัญหาจริงๆอะมันจะไม่ได้น่ากลัวเท่าที่เราจินตนาการไว้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกแบบโอ๊ยไม่อยากทำเลยอะไรก็พยายามเอาตัวเองมาเริ่มลงมือทำก่อน เล็กๆน้อยๆเอาตัวหย่อนลงมาทำงานทีละขั้นทีละตอนไปตามลำดับก่อน เดี๋ยวคุณจะรู้เองอะว่าเออมันจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็จะทำได้โดยที่ไม่ต้องฝืนอะไรมาก ซึ่งไองานที่เราจะมาทำใน Deepwork เนี่ยมันจะเป็นงานที่สอดคล้องกับในหนังสืออย่าง The Four Hour Work Week ที่เขาบอกว่าในหนึ่งวันนะมันควรจะมีหนึ่งงานสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำอันนั้นคือเขาบอกว่าให้เป็นงานเดียวก็พอในต่อวันอะไรเงี้ย ซึ่งงานนั้นอ่ะมันก็ควรจะเป็นงานที่เราเอามาทำตอนช่วง Deepwork ในตอนเช้านี่แหละ แต่ทีนี้ในความเป็นจริงอ่ะเราอาจจะไม่ได้สามารถเลือกได้ขนาดนั้นว่าหนึ่งวันเราทำงานสำคัญแค่หนึ่งงานถูกไหม มันก็จะมีงานรองงานยิบย่อยต่างๆนานาที่เรายังคงจำเป็นต้องทำอยู่ มันก็เลยเข้ากระบวนการมาสู่ว่าทำไมเราถึงต้องมี To do list ว่าในหนึ่งวันอ่ะเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง คุณสมบัติของ To do list เคยพูดกันไปในคลิปก่อนๆแล้วว่า คุณสมบัติของมันเนี่ย อย่างแรกคือเพื่อป้องกันการลืม และเพื่อป้องกันการพะวงว่าฉันลืมหรือเปล่านะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้เราโฟกัสที่ทีละงาน ไม่โฟกัสแบบหลายๆงานพร้อมกัน พื้นฐานอะสมองเราอะจะคอยพะวงกับงานที่ยังทำไม่เสร็จอยู่ตลอด และนึกถึงว่าคุณมีงานที่จะต้องทำแบบ สิบยี่สิบ งานอย่างเงี้ย คุณก็จะพะวงเหมือน สิบยี่สิบ งานอยู่ในหัว วนอยู่ในหัวตลอดเวลา การที่มี To do list อะต่อให้วันหนึ่งอะคุณมีงานเยอะ แต่เวลาคุณทำคุณก็จะโฟกัสทีละรายการทีละรายการ มันก็จะช่วยคุณได้มาก ในเรื่องการลดภาวะความเครียดหรือว่าความกังวลมากจนเกินไป ใน To do list เนี่ย มันก็จะมีทั้งแบบที่งานที่มันเลื่อนได้ ไม่ได้กำหนดวันชัดเจน กับงานที่มัน fix ต้องเป็นวันนี้วันนั้นเลย ซึ่งถ้างานที่มันมีกำหนดวันชัดเจนเนี่ย พวกงานประชุมงานที่มีการนัดหมาย มีวันเวลา fix แน่นอน พวกเนี้ยเราจะใส่ในปฏิทินไว้ด้วย แล้วก็แจ้งเตือนความจำด้วย แต่ใน To do list เนี่ยมันจะมีทั้งงานไอ้พวกประจำแบบนั้น แล้วก็งานทั้งที่เราต้องทำ และก็ไม่ได้มีกำหนดเวลาตายตัวด้วย คือ To do list เนี่ยเอาเป็นว่าดูทีเดียวเนี่ยรู้ทั้งหมดเลยว่าฉันจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อจะได้ไม่ต้องนั่งนึกนั่งมโนอะไร เพราะฉะนั้นมันก็ควรค่าแก่การเสียเวลาที่จะมาทำ list to do list อันนี้นะคะ หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น เป็นงานที่มันไม่จำเป็นเนาะ มันเป็นงานพื้นฐานนะที่ฉันจำได้แหละ ไม่ต้องทำ มันอยู่ในสมองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้ก็อยากจะท้าเลยว่าลองทำดูก่อน ลองทำดูก่อน แล้วคุณจะรู้สึกว่าเออสมองมันไม่ได้เหนื่อยกับการต้องคิดเยอะขนาดนั้น มันจะลดภาระไปสมองไปได้เยอะทีเดียว กับการเรียงลำดับการทำงานให้เราเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้ามันก็จะเป็นงานสำคัญสุดและสำคัญรองลงมา ทำตอนเช้าเราจะหมดพลังไปเยอะพอสมควรแล้วแหละ หมดพลังปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ช่วงพักเที่ยงถูกไหมคะ เราก็จะมีเวลาพักผ่อน พักสมอง ดื่มกาแฟที่ชอบ อาหารที่ชอบ ได้พูดคุยกับผู้คน มันก็เป็นการเคลียร์ความเครียดไปได้ในระดับหนึ่ง พอมาช่วงบ่ายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นลักษณะแบบงานเล็กๆยิบย่อยหลายๆงาน ที่ทำอันนู้นห้านาทีสิบนาที อันนี้สามสิบนาทีอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่ามันก็เหมาะกับช่วงเวลาบ่าย เพราะมันไม่น่าเบื่อ มันทำแบบงานนึงแล้วก็ย้ายไปคุยกับอีกคนนึง โทรไปหาอีกคนนึง มันก็ช่วยทำให้เราแบบได้ทำงานที่หลากหลาย ซึ่งในช่วงบ่ายของเราก็จะแบบอื่นๆมึนๆอยู่แล้ว ถ้าเรามาทำงานที่แบบต้องนั่งอยู่คนเดียวเดียวๆ เผลอๆเราก็จะง่วง เราก็จะเบื่อ เดี๋ยวก็เดินกินกาแฟกันอยู่นั่นแหละทั้งวันนะคะ ซึ่งงานประเภทที่แบบทำแป๊บเดียวเสร็จพวกเนี้ย บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ต้องอยู่ใน list ก็ได้นะ ถ้าอยู่ในช่วงบ่ายแล้วคุณมานึกได้ว่ามันจะต้องทำอะไรแล้ว มันใช้เวลาไม่นานอ่ะ คุณไม่ต้องมานั่งเขียน To do list ก่อน แล้วค่อยไปทำ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าคุณนึกได้มันต้องทำ คุณก็ทำเลย บางทีอ่ะ ห้านาที สิบนาที คุณนึกได้ตอนไหนคุณทำเลย เพราะมันเป็นช่วงเวลาน้อยมาก ก็อาจจะแนะนำว่าเราก็ไม่ควรจะทำงานจุกจิกพวกนี้ในตอนเช้า เพราะว่ามันจะทำให้เราอะพะวง ในช่วงที่เราควรจะทำงานใหญ่ๆ งานแบบหนักๆ ยากๆตอนเช้าใช่ไหม แต่เราดันเผลอว่าเออพักห้านาทีไปทำเรื่องนั้น พักสิบนาทีไปทำเรื่องนี้ เดี๋ยวมันจะชิน พอตอนเช้าเราก็จะเริ่มพะวงแล้ว เอ๊ะ วันนี้ต้องทำนู่นทำนี้หรือเปล่า มันก็จะไป drop คุณภาพของการ Deepwork ตอนเช้าใช่ไหมคะ ไองานจุกจิกพวกเนี้ยก็ควรจะมาโยนไว้ในตอนบ่าย แล้วก็ย้ำอีกทีว่างานจุกจิกไม่จำเป็นต้องมาใส่ใน To do list นะ แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วแล้วเรากลัวลืมก็ใส่เอาไว้ มันก็จะช่วยเราได้มาก และแน่นอนว่างานแทรกงานซ้อน งานทำเพราะว่าความเกรงใจพวกอะไรทั้งหลายอ่ะ คุณน่าจะพอเดาออกนะ ว่าคุณควรจะจัดไว้ทำในช่วงไหนของวัน ก็คือช่วงที่ energy เราน้อยที่สุดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน position ที่จะปฏิเสธอะไรได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเราบอกว่าโอเค เดี๋ยวตอนเย็นๆ เราจะช่วยดูให้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็มักจะใช้กันนั่นก็คือ time blocking ซึ่ง time blocking เนี่ยมันควรจะต้องใช้ควบคู่กับวิธีการอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า batching งานนะคะ คือจัดประเภทงานในลักษณะงานที่มันใช้ทรัพยากรคล้ายๆกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นงานที่แบบเอกสารเยอะๆ ก็จะเป็นงานเอกสารแบบนั้นเลย เอกสาร A แล้วมาเอกสาร B เอกสาร C อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันใช้วิธีคิดใช้ตรรกะ ใช้วิธีการคล้ายๆกัน เวลามันทำมันก็จะต่อเนื่องไม่ต้องสลับโหมด คุณจะเข้าใจว่าสลับโหมดเวลาคุณทำงานที่เป็นคนละอย่างเลยอะงานที่คุณจะต้องแบบโอ้โห presentation สวยๆ กับงานที่คุณจะต้องหัวยุ่งมาทำเอกสารอะบางทีมันต้องสลับโหมดสมองอยู่พอสมควรนึกออกไหมไอการ batching งานให้มันเป็นงานประเภทเดียวกันมาทำในวันเดียวกันอะมันจะช่วยตรงนั้นได้มาก ซึ่งการ multitasking มันจะมี gap อยู่ช่วงนึงที่เราจะแบบนั่งปรับโหมดตัวเอง เพื่อที่จะให้เปลี่ยนวิธีการทำงานใช่ไหมทีนี้ถ้าเราปรับบ่อยๆ เดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับอย่างเงี้ยสมองเราก็จะล้าซะเปล่าๆ โดยไอตอนปรับเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเนาะเพราะฉะนั้นเอา power เอาพลังของสมองไปใช้ในการทำงานดีกว่า การ batching งานเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะแบ่งเป็นลักษณะงานเอกสาร งานติดต่อสื่อสาร งานประชุม งาน present งานคิดวิเคราะห์ หรืองานค้นหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ แม้ในหนึ่งวันอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นงานประเภทเดียวกันได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเราแบ่งเป็นช่วงเวลาก็ได้ ว่าช่วงเวลาเช้าทำงานกลุ่มนี้ลักษณะแบบนี้ ช่วงบ่ายทำงานกลุ่มนี้ลักษณะแบบนี้ หรือถ้าจะต้อง switch mode จริงๆ ก็ให้มันใกล้เคียงกันสักหน่อย อย่าให้มันสุดโต่งแล้วก็สวิตช์บ่อยเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนอยู่เรื่อย แบบนี้เราจะเหนื่อยแล้วก็เพลียมากนะคะผลมันอาจจะไม่เห็นในวันนั้นน่ะ แต่มันจะเห็นในวันถัดไปว่าคุณจะเริ่มแบบอิดออด เริ่มไม่อยากจะทำงานแล้ว เริ่มจะมีปัญหาแล้ว หรือผลก็อาจจะมาจากการที่คุณต้องกินน้ำตาลเยอะๆ กินขนมเยอะๆ จนอ้วนเหมือนวีนะคะ ทีนี้มาพูดถึงอีกอย่างนึงก็คือการสร้างระบบที่มันสม่ำเสมอให้กับตัวเองนะ ซึ่งระบบตรงนี้มันก็เป็นระบบของคุณ คนที่จะรู้ว่าในแต่ละวันอะไรที่ ควรจะต้อง fix แน่นอนว่าวันนี้ฉันต้องทำสิ่งนี้นะคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวคุณถูกไหมเครื่องมือที่เรามักจะใช้กัน Habbit tracker ใช่ไหมเราจะบอกว่าในหนึ่งวันอะเรามี habit หรือว่ามีงานอะไรที่มันจะต้องทำเป็นประจำเป็น routine เนี่ยเป็นอะไรบ้างอยู่แล้ว เพื่อเราจะได้มา check up ได้ว่าเราได้ทำตามสิ่งที่เราวางระบบให้กับตัวเองไว้แล้วหรือเปล่า ซึ่งกรณี Habit Tracker เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเราที่บางทีมีหลายอย่างที่อยากจะทำแต่มันไม่ได้มีเวลาทุ่มเทให้กับอะไรบางอย่างขนาดนั้น อย่างเช่นเราอยากออกกำลังกาย แต่เราไม่ได้มีเวลาที่จะแบบไปจริงจังกับการออกกำลังกายทั้งวันทั้งเดือนขนาดนั้น เราอยากอ่านหนังสือ แต่ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งว่างอ่านหนังสือทั้งวัน หรือไปทะเลนั่งอ่านริมชายหาดขนาดนั้น หรือเราอยากจะเรียนภาษา เราอยากจะเพิ่มความสามารถเรื่องนู้นเรื่องนี้ เราไม่ได้มีเวลาใหญ่ๆที่จะไปทำมันอะ พวกพวก Habit Tracker พวกเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราสามารถค่อยๆเข้าใกล้สิ่งที่เราอยากจะเป็นทีละก้าวสองก้าวได้ แล้วหลายอย่างมันเป็นอย่างที่เราควรจะเป็นอยู่แล้ว อย่างเช่นการออกกำลังกาย การโดนแดด การโยคะ อ่านหนังสือ หรือทักษะทางวิชาชีพต่างๆ พวกนี้ล้วนแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบสร้างว่าในแต่ละวันเราควรจะทำอะไรบ้างอะ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่เคยได้เริ่มทำสักทีของบีเองก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ มีสิ่งที่บีอยากทำแต่ก็ยังไม่สำเร็จไปขนาดนั้น ก็ยังอยู่ในขั้นตอนในระหว่างที่จะทำตัวเองให้มันเป็น habit ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่ง Habit Tracker มันจะเป็นการกำหนดว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอ มันจะคนละอย่างกับ To do list To do list มันก็จะเป็นงานที่เราต้องทำณวันนั้น ณเวลานั้น แต่ทั้งสองอย่างมันจะมีสิ่งที่คุณควรจะต้องวางใจให้ถูกจุดการที่คุณทำตาม To do list ได้หรือทำตาม Habit Tracker ที่คุณทำไว้ได้เนี่ย เวลาคุณทำได้ คุณจะรู้สึกดีถูกไหม แต่จุดที่มันจะทำให้เราทำต่อไม่ได้ก็คือ เวลาที่เราทำไม่ได้แล้ว เราจะรู้สึกผิด ไอ้ความรู้สึกผิดตรงนี้แหละ มันจะเป็นจุดสำคัญอะที่จะทำให้พวกเนี้ยมันล้มอะ ความรู้สึกผิดมันจะผลักดันให้เราทำได้แค่ไม่กี่ครั้งหรอก แต่ความรู้สึกฟิน รู้สึกดีว่าได้ทำมันสำเร็จเนี่ย มันจะผลักดันให้เราทำต่อได้เรื่อยๆมากกว่า และแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราพยายามจะ Productive มาตลอดทั้งวันเนี่ย ตอนเช้าก่อนจะนอนเนี่ย เราก็ควรจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีสมองโล่งๆ เคลียร์ๆ ได้มีความสุขกับช่วงเวลาก่อนจะนอน และมีความสุขอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงเวลาตื่นเช้ามาใหม่ๆ สองช่วงเวลานี้ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราล็อกไว้เพื่อให้กับตัวเองอย่างเต็มที่ ส่วนในระหว่างวันนั้นเราให้กับงานให้กับความ Productive แล้ว ก็ไม่ควรที่จะมาทำงานจนกระทั่งทำงานเสร็จปุ๊บแล้วก็นอนเลย แบบเนี้ยมันก็จะเกินไปนิดหนึ่ง หรือตื่นเช้าขึ้นมาแล้วดูงานทันทีเลย อันนี้ก็จะไม่ได้เนาะ เราก็จะดูใจร้ายกับตัวเองไปสักหน่อย หวังว่าคลิปนี้จะพอทำให้เห็นภาพรวมได้มากขึ้นนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือไหนในการทำอะไรบ้าง เพื่อเพิ่มความ Productive แล้วก็ทำให้มันได้ยั่งยืนจริงๆ เป็นธรรมชาติของเรานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ